คุณเคยท้อกับงานจนคิดว่าจะยอมแพ้ไหม เบนเคยเป็นคนหนึ่งที่ ท้อกับงานมากนะคะ เคยเจองานที่มันยากที่มันหิน ยกตัวอย่างนะคะ ตอนที่เบนเริ่มต้นทำนายหน้าเนี่ยนะคะ เบน ไม่มีใครบอกนะคะ ว่าจะต้องเริ่มจากนายหน้าปล่อยเช่าก่อนนะ เพราะว่ามันทำงานทำเงินได้ง่ายที่สุด คุณได้รายได้ที่ง่ายที่สุดแล้ว process มันไม่ยาก หลังจากนั้นคุณค่อยไปเริ่ม จับงานขายก็ได้ มันก็เป็นทีละ step เพราะคุณก็มีความรู้เรื่องการทำนายหน้า มีทักษะการเจรจาแล้ว คุณก็ไปขยับเป็นขายก็ได้ หลังจากนั้นคุณค่อยขยับไปเรื่องของกรมบังคับคดีก็ได้ หรือว่าขยับเป็นเรื่องของการลงทุนก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ มันไม่มีใครมาบอกแบบนี้นะคะ ตอนที่เบนเริ่มต้นทำเนี่ย ลงสนามเนี่ย ใครว่าดีอะไรเราทำหมด ทำปล่อยเช่า ทำขาย ทำกรมบังคับคดี พานักลงทุนมาลงทุนโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้ในเชิงลึกในด้านใดด้านหนึ่งมากนะคะ สิ่งที่ มันเกิดขึ้นกับเบนเนี่ยนะคะ ก็คือไปจับเคส อันนี้เล่าประสบการณ์นะคะ ไปจับเคสกรมบังคับคดีพานักลงทุนไปลงทุนนะคะ ทีนี้มันเป็นเคสที่แบบว่า เขาไม่ออกบ้านนะคะเจ้าของยังอยู่บ้านนะคะ แล้วเราไม่มีความรู้ใช่ไหม จริงๆแล้วการที่จะประมูลเนี่ย มันควรที่จะไปดูทรัพย์ก่อนด้วยตัวเอง อย่าให้คนอื่นไปดูทรัพย์ ตัวเองต้องเป็นคน สกรีนด้วยตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วต้องไปดูว่ามีคนอยู่ไหม ถ้าคนไม่อยู่ต้องเจรจาก่อนนะ นู่นนี่นั่น แต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ เราให้คนอื่นไปดู แล้วเราก็พานักลงทุนไปประมูลนู่นนี่นั่น พอเสร็จปุ๊บ เอาง่ายๆนะคะ มีคนอยู่บ้าน สิ่งที่เราต้องทำ เราต้องรับผิดชอบ นักลงทุนมาจากเรา ต้องไปพูดไปเจรจายังไงก็ได้ให้เจ้าของย้ายออกจากบ้านนะ คือแบบอันนี้แหละคือ สิ่งที่เบนท้อมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญติดต่อเจ้าของไม่ได้นี่แหละนะคะ เจ้าของอยู่ต่างจังหวัด คือแบบแล้วมันจะเดือนหนึ่งแล้วแบบนี้นะคะ ที่เบนเจอนะคะ แบบว่าโอ้โห ตอนนั้นก็คือไหว้ศาลพระภูมิเอ่ยอะไรเอ่ย คือแบบช่วย ทุกอย่างอะค่ะ อันนี้คือหนักมากสำหรับเบนนะ อันนี้เบนอยากจะแชร์ทุกคนนะคะ ว่าการที่คุณกระโดดมาทำเวอสังหาเนี่ย คุณต้องเลือกให้ดีนะคะ ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ถ้าวันนั้นมีคนมาบอกเบนว่า เฮ้ยเบน ถ้ามึงต้องการเงินด่วนเนี่ยนะ เพื่อที่จะเลี้ยงชีพมึงเนี่ย มึงเริ่มทำเช่าก่อน อย่างอื่นมึงอย่าเพิ่งเริ่มต้นทำ เนี่ยเบนจะกลับไปบอกตัวเบนเองวันนั้นนะ มึงเริ่มต้นปล่อยเช่าก่อน อย่างอื่นมึงค่อยทำ มึงอย่าเพิ่ง พอเราไปทำงานยากอะค่ะ รายได้มันกว่ามันจะได้อะ เคสหนึ่งอย่างที่เบนถาม โอ้โห 6 เดือนกว่าเคสมันจะสำเร็จอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่จะได้เงิน แล้วเมื่อไหร่จะได้เลี้ยงชีพ เข้าใจไหมคะ เงินกูจะต้องจ่ายค่าห้องค่าอะไร เข้าใจไหมคะ เนี่ยมันไม่มีใครมาบอกนะคะ เบนเกือบ ล้มเลิกการทำนายหน้าไปแล้วนะคะ แต่พอดีว่า ก็ยังมีเพื่อนนะคะที่ดีนะคะ มีรุ่นพี่ที่ดีที่คอยให้คำแนะนำอยู่ แล้วเบนก็ ทำปล่อยเช่าไปด้วยนะคะทำขายไปด้วยมันก็ยังพอมีรายได้จากการปล่อยเช่าที่เราได้เป็นแบบว่าค่าใช้จ่ายประทังชีวิตว่าอย่างนั้นเถอะแต่แบบว่าเคสที่มันหนักอะเรายังแก้อยู่อย่างเงี้ยมันไม่โอเคเลยนะคะแต่มันก็ผ่านมาได้มันก็เป็นประสบการณ์ที่สำคัญในชีวิตมากๆแล้วเบนก็ได้มาถ่ายทอดให้ทุกคนฟังเนี่ยนะคะว่าการที่คุณเป็นมือใหม่นะคะโดยเฉพาะมือใหม่แล้วคุณกระโดดมาวงการอสังหาคุณต้องชัดเจนกับตัวเองนะคะว่า คุณต้องการอะไรถ้าคุณต้องการได้เงินเร็วเงินด่วนคุณทำนายหน้าปล่อยเช่าก่อนเพราะเศษมันไม่เยอะกระบวนการไม่เยอะผิดพลาดน้อยนะคะแต่ถ้าคุณมีเงินอยู่แล้วนะคะคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้เงินก้อน คุณก็ไปขายนะคะแต่คุณไม่ได้รีบใช้เงินคุณมีเงินอยู่แบบนี้เพราะว่าขายมันก็ใช้เวลานะคะบางเคส3เดือนบางเคส6เดือนบางเคสเป็นปีมันไม่ได้ว่าขายง่ายๆนะคะยิ่งปัจจุบันนี้นะคะบ้านมือสองคือมันเยอะมากแล้วโครงการใหม่มือหนึ่งก็ผุดเหมือนดอกเห็ดเลยแบบนี้นะคะ นี่แหละนะคะถ้ามันไม่ได้ขายถ้าราคามันไม่ต่ำกว่าราคาตลาดมากๆมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะขายได้ยากถ้ายิ่งทำเลไม่ดีด้วยเนี่ยก็ใช่นะคะเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปเรียนรู้ลึกเรื่องการขายไปอีกแบบนี้นะคะหรือถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีเงินแล้วนะคะคุณมีเงินก้อนคุณอยากจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปศึกษาเรื่องการลงทุนอสังหาให้มันดีๆว่าเงินที่คุณลงทุนเนี่ยมันได้ผลตอบแทน เร็วขนาดไหนได้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่มันคุ้มค่าหรือเปล่าลงทุน5ล้านแล้วผลตอบแทน กว่าจะขายบ้านได้สมมตินะคะประมาณ6เดือนหรือว่า1ปีแล้วได้มาประมาณ 100,000 200,000 อย่างเงี้ยมันคุ้มค่าไหมหรือควรที่จะเอาเงินของคุณไปลงทุนอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะคะคุณต้องเคลียร์กับตัวเองให้ชัดนะคะเคลียร์กับตัวเองให้ชัดเนาะ โอเคไหมคะทีนี้ย้อนกลับมาถ้าวันนี้คุณท้อกับงานที่คุณกำลังทำอยู่นะคะเบนอยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าท้อได้แต่ไม่ยอมแพ้นะคะห้ามยอมแพ้กับชีวิตเด็ดขาด ถ้าเรายอมแพ้กับชีวิตตัวเองอะค่ะถ้าตัวเรายอมแพ้กับชีวิตตัวเอง คนรอบข้าง ไม่มีใคร cheer up นะคะ ถ้าตัวเรานะคะ ซึ่งเป็นคนที่ เราต้องรักตัวเองให้มากที่สุดอะค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราไม่ยอมแพ้โอเคท้อนะพักก่อน เดี๋ยวเริ่มใหม่แต่กูไม่ยอมแพ้กูไปต่อ กูหาทางต่อแบบนี้นะคะ ให้ cheer up ตัวเองแบบนี้เพราะ เสียงเชียร์ที่ดีที่สุดคือเสียงเชียร์จากตัวเราเองจากเสียงภายในตัวเองคนอื่นบอกไม่เท่าตัวเราเองบอกตัวเราเอง คนอื่นอาจจะว่าเราอยู่นี่นั่นแต่กูรู้ว่ากูทำได้ คนอื่นสบประมาทเราแต่เรารู้ว่าเราเก่งเราทำได้แบบนี้นะคะเราไปต่อได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยกูไปต่อไม่ได้ว่ะกูแพ้กูยอมแพ้แล้วอย่างเงี้ย มันก็จะแพ้แบบที่เราพูด เข้าใจไหมคะท้อได้ ท้อได้นะคะทุกคนพัก ชีวิตเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันต้องการพัก ดูหนังฟังเพลงไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเองเพราะบอกตัวเองว่านี่คือเป็นเวลาพัก พักแล้วลุกค่ะ ลุก ลุกด้วยตัวเอง ลุกด้วยตัวเอง คนอื่น มันจะโชคดีนะคะ ถ้าคุณเจอคนที่ดีแล้วอาจจะฉุดคุณขึ้นแล้วคุณฟังเขานะคะ แต่ถ้าวันเนี้ย รอบข้างมันไม่มีใครเลยที่จะดึงมือคุณฉุดคุณขึ้นจากเหว คนที่สำคัญที่สุด ที่คุณต้องฉุดตัวเองขึ้นคือตัวคุณเอง มือที่สำคัญที่สุดคือมือคุณเองนะคะที่จะต้องดึงตัวเองขึ้น ถ้าคุณไม่ดึงตัวเองขึ้น ใครมันจะดึงคุณขึ้น ถูกไหมคะ เนาะ ฉะนั้นแล้ว วันนี้ถ้าคุณเจอเรื่องที่แย่ที่สุด คุณท้อกับสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณมาฟังเบนแล้วคลิปนี้ ถือว่าคุณโชคดีมากๆนะคะ เบนก็จะเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ให้คุณเนี่ยดึงมือตัวเองขึ้นมาด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะภูมิใจในตัวเองมาก ถ้าคุณผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ แล้วคุณลองดูกลับย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ว่าเรื่องที่แย่ที่สุดคุณก็ผ่านมันมาแล้ว หรือถ้าชีวิตนี้เรื่องนี้มันกำลังแย่ที่สุดสำหรับคุณ ให้บอกตัวเองเลยว่าเดี๋ยวกูจะผ่านไป แล้วกูจะกลับมาขอบคุณสถานการณ์นี้ที่กูเจอ จำไว้นะคะว่าทุกสถานการณ์ยิ่งเป็นเรื่องเลวร้ายที่เราเจอแล้วผ่าน เราก้าวข้ามผ่านมาได้เราจะภูมิใจตัวเองมากๆ ให้กำลังใจแบบสุดพลังนะคะ ให้กำลังใจแบบสุดพลัง แล้วถ้าใคร นะคะ กำลัง มองหานะคะ การสร้างรายได้เพิ่ม การทำเงินเพิ่มนะคะ แล้วคุณมาฟังคลิปนี้อยู่แสดงว่าคุณสนใจในการทำนายหน้าปล่อยเช่าแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้กับครูเบญ ครูเบญยินดีมากๆนะคะ ยินดีมากๆที่จะแบ่งปันความรู้ที่ตัวเองมีให้กับทุกคนนะคะ เนาะ ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ในมีหลายช่องทางมากนะคะ แล้วก็ มีเบนเนี่ยตั้งใจที่จะเอาความรู้ให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนมาเอาความรู้ ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปทำมาหาเงินได้เลย มันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเอาความรู้ชุดนี้ไปทำมาหาเงินไหมนะคะ โอเคไหมคะ ฉะนั้นแล้วอยากจะสรุปแบบนี้นะคะว่าท้อได้แต่อย่ายอมแพ้นะคะ อย่ายอมแพ้กับตัวเองนะคะ จับมือตัวเองขึ้นมาแล้วลุกนะคะ ลุกแล้วปัดสะบัดฝุ่นออกจากตัวเอง แล้วก็ไปต่อแบบสวยๆนะคะ